คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
สวัสดีครับกระผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก๊กฮวยก็มาแล้วนะครับผม <laughs> กลับมารับใช้พี่น้องแฟนเพลงเหมือนเดิมครับผมนะนะวันนี้มาจัดกับเกมวิถีแห่งกิเลนนะครับนะเอ้ยกลับมาเล่นเกมนี้แหละครับผมเกมแรกก็เล่นไปให้เขาแล้วมันก็เสียก็กลับมาเล่นนู่นเล่นนี่แล้วก็เสียไม่สู้กิเลนจริงๆนะท่านผู้ชมนะเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับผมว่าไป มาท่านผู้ชมมาวันนี้เงินทุนเฮียโชคอยู่ที่สองหมื่น สี่ร้อยบาทนะครับผมนะ เอ้ยอย่าดูเชิงเหมือนเดิมครับผม bet bet แรกอยู่ที่ เท่าไหร่ดีวะเอาอ่า bet อยู่ที่แปดสิบบาทนะผู้ชมนะ bet อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมนะกดเองนะผู้ชมนะดูเชิงดูเชิงสไตล์เฮียโชคเหมือนเดิมครับผมนะค่อยไปแบบเทอร์โบเทอร์โบนะ <laughs> นะสิบสองบาทครับผมมาลูกมา ไหลไม่ไหลนะ ไม่อะไรวะ เออ กดเองนะเนี่ยกดเองนะเนี่ยให้เฮียหน่อยลูก นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับผม เออ ก็กำลังใจนะครับผมนะกำลังใจเฮียโชคก็คือการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนั่นแหละคือกำลังใจนะผมนะเออนะ นั่นแหละนั่นแหละนี่นะกำลังใจนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆเนี่ยความหมายนะนะ <laughs> นะครับไปแบบเทอร์โบนะผู้ชมแบบกดเองนะตอนนี้นะ เออ ไปลูกไปอย่านิ่งดิลูก bet ที่แปดสิบครับผมเงินทุนที่สองหมื่นสี่ร้อยครับผม <laughs> นะ เอ้ยมาลูกมามาลูกมาไหลลูกไป เออไปไหลลูกไป เออไหลลูกไป เก้าสิบสองบาทท่านผู้ชม นะครับ เออมาสี่สิบสองลูกมาไหลอีกลูกว่ะ ไม่ไม่ชอบไหลท่านผู้ชม มาลูกมา เอ้ยเออไปลูกไปไปยี่ครับผม ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเด้ออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะครับนะอากาศเดาไม่เดายากนะ ไกว่าจะเข้าหน้าหนาวเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับนะจะให้ดูแลสุขภาพนะครับผมไม่อยากให้ป่วยเจ็บป่วยไข้ใส่ปีใหม่นะ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะ เออคนเราเนาะ เจ็บป่วยมามันลำบากเนาะครับเนาะ เข้าโรงบอกโรงพยาบาลเด้อมันจะลำบากดิ นะกว่าจะออกจากโรงพยาบาลเจ็บป่วยปีมงปีใหม่ไม่ได้ท่องไม่ได้เที่ยวอีกนะท่านผู้ชมนะ เออเฮ้ยมาลงมานะ นะครับ อืม เราจะได้เออถ้าจะเจ็บป่วยมันทำอะไรลำบากนะท่านผู้ชมนะอยากให้ไม่อยากให้เจ็บป่วยนะครับนะ เป็นโคเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องโควงโควิดอีกนะท่านผู้ชมนะเออ อันตรายนะครับทุกวันนี้ อะไรอะไรมันก็ไว้ไว้ใจไม่ได้นะครับนะ มันอันตรายไปหมดทุกอย่างนะครับนะแมสเบิร์ดก็อย่าลืมใส่นะครับ อยากให้ใส่กันทุกคนนะครับนะ เจลเจลเจล <laughs> เจลเจลแอลกอฮอล์นะท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะครับนะ เออ ต้องใช้ตลอดนะครับ ไปเรื่อยผมเดิมครับผมนะตายเฮียโชคนะพูดมากไปคนจะรำคาญนะครับนะแต่ก็ไม่อยากให้จดจ่ออยู่กับสล็อตนะครับอยากให้มีความรู้เข้ามาบ้างนะแต่ความรู้เฮียโชคก็ไม่เยอะครับนะแต่อย่าพูดนะครับนะเป็นคนพูดมากเฉยๆนะครับ <laughs> อ่ะ ไปอีกสิบเถือผมเงินทุนที่สองหมื่นนะผมนะ เออแบบเทอร์โบเทอร์โบเบิด bet อยู่ที่แปดสิบบาทนะผู้ชมนะ เดี๋ยวจะรอดูดูทิศทางลมก่อนนะครับนะว่าจะไปทางไหนนะเฮ้ยมาลูกมา เฮ้ยร้อยแปดสิบครับผม รอดูเชิงก่อนนะผู้ชมนะเราจะเพิ่ม bet นะ ลดลดลดเพิ่มเพิ่มอยู่เนี่ยสไตล์เฮียโชคนะครับ มาลูกมาต้องไหลแล้วจังหวะเนี้ย ร้อยห้าสิบนะผู้ชม เออ ไหลไปลูกเออไหลไปอีกลูก แหน่อย่างดีนะผู้ชมนะ บานี้เพิ่ม bet ได้บานี้เด้อ เป็นอันอันอันเมื่อกี้เท่าไหร่นะอันแปดสิบเลยเนาะเราก็จะเพิ่มเป็นร้อยแปดสิบท่านผู้ชมนะครับบานี้ สิบเทือสิบเทือเพิ่มอีกร้อยหนึ่งท่านผู้ชมนะ มันต้องมีจังหวะแหละมาลูกมาไหลให้เฮียหน่อยลูกมา เอ้ยมาลูกมาไหลอีกลูกไป เอ้ยไหลลูกไป เก้าสิบเว้ย bet ร้อยแปดสิบคุ้มไหมเนี่ย <laughs> นะครับ เออ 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 มาลูกมา เอ้ยคิวคิวกันมาคิว <laughs> เคกันมาเคกันมาเอกันมาเอ นะลูกมา <laughs> สี่ร้อยหกสิบแปดบาทครับผมอีกสิบเถื่อครับผม เอ้ยเคเนี่ยเห็นว่าเอ้ยเจ <laughs> เก้าร้อยดอกนี้เมื่อกี้โอ้โห มาลูกว่า เอ้ยลูกไปลูกลูกเรียนลูกเรียนเอ้ยลูกเรียนชอบเล่นพี่เรียนนะ <laughs> นะครับเออ สไตล์เฮียโชว์มานี่แล้วนะไม่ไม่อยากให้เครียดแหมอยากให้มาดูไม่เครียดแหมท่านผู้ชมนะ คนเรานี่นะ โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะ นะ ทำอะไรชีวิตบางทีมันไม่อยากให้เครียดไงมาดูเฮียโชคไม่อยากให้เครียดนะเอ้ยมาลูกมาเออคิวมาคิวมานะ เออผักอีตู <laughs> ไม่ให้เครียดนะครับนะมันเครียดจะเกินไปเด้อเด้อ นะ อยากให้แบบมีรอยยิ้มเอออยากให้แบบ บางทีก็ดูเฮียโชคผ่อนคลายก็ได้อะมึงมาดูกูผ่อนคลายก็ได้ไม่ต้องคิดอะไรมากอะเออ มาดูผ่อนคลายอะดูเพื่อความสะใจผ่อนคลายก็มีแฮงแล้วนะเออแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะมันจะได้มีกำลังใจไงนะไม่ใช่มาดูแล้วไม่กดมันก็เครียดดิคนทำมันก็เครียดดิ <laughs> นะ คนทำมันก็เครียดดิไม่ใช่ว่าเครียดดิเออคนดูมันก็ดูแล้วก็ผ่านไปดิแต่คนทำนี่มันเครียดดิเพราะว่ากดแชร์ได้เนี่ยกดไลค์ให้เนี่ยเนอะ เออนะบอกเอ เอมาบอกเอ <laughs> อย่าให้ได้เครียดหลายเนาะในช่วงก็อยากอยากมีรอยยิ้มแหมมาดูยอดวิวเออยอดวิวพุ่งคนกดไลค์เยอะสิเออเนอะเออดอกนี้พันห้านะผู้ชม เออดอกตื่นดอกตื่นดอกนี้ดอกตื่น <laughs> bet ร้อยแปดสิบครับผมนะเงินทุนที่สองหมื่นนะครับยังนิ่งนะผู้ชมนะ เออนะ เป็นไปได้ยังไงวะ เพิ่ม bet ท่านผู้ชมมันเริ่มติดแล้วล่ะ เฮียว่าเริ่มติดแล้วล่ะ นะอีกสิบเถื่อครับผม bet สี่ร้อยจ้ะ ไปลูกไป ต้องติดแล้วล่ะโอ้สามสี่ครั้งแล้วเนี่ยโอ้ห้าครั้งหกครั้งไอสัตว์เอ้ย bet แปดสิบ ชิบหาย <laughs> มาดูว่าเออมาดูว่าเฮียดูว่าอะไรดูว่าเอ้ยหกร้อยดอกนี่มาอีกลูกเอ้ยไปลูกไป ไปลูกไปเอ้ยเก้าพันโอ้โหเต็มตีโอ้โห โอ้โห โอ้ยดอกเดียวเป็นหมื่นนะผู้ชม ได้โอ้โหได้ free spin ครับผม โอ้โห ขอบคุณขอบคุณสวรรค์นะครับ <laughs> นะครับตอนนี้โอ้โห สองหมื่นสองครับผมกำไรสองพันนะครับผมโอ้โห มโหรีไม่ต้องทำงานเราแค่ทำงานรอบที่สองก็ได้ตอนนี้หมื่นสองแล้วโยมนะไอ้เหี้ยคือได้กำไรมาสองพันแล้วตอนนี้นะแล้วก็มาลุ้นกำไร free spin อีกป๊าด นะ บ่เครียดแล้วล่ะบ่เครียดแล้วล่ะ มามาลุ้นกำไรต่อทีนี้เฮ้ยเกินไปเกินไปนะผู้ชม <laughs> นี่นะลุ้นกำไรต่อนะครับนะกับบวกมาแล้วสองพันนะครับตอนนี้เป็นทุนที่สองหมื่นนะตอนนี้มีอยู่สองหมื่นสองละกำไรไหมลูกเออสี่ร้อยกำไรมา bet สี่ร้อยอีกนะตอนนี้นะ จอกจุกๆนะครับ เออมึงต้องแตกสองหมื่นสามหมื่นแล้ววันนี้เอามาเออคูณเจ็ดมาลูกเออแปดร้อยลูกไป ไปลูกไปคูณสิบมาวะเฮ้ยผู้ชมโอ้คูณสิบมาวะ มาลูกมาเฮ้ยเมื่อไหร่แหม่อู้น่ากิเลนมาท่านผู้ชม คูณสิบมาแล้วลูกคูณสิบมาแล้ว เฮ้ยสามร้อยเออสามพันหกท่านผู้ชมมา มาคูณไปอีกลูกเอ้ยคูณสิบสามมาแต่ไม่แตกไม่มาแหมว่าสามพันหกท่านผู้ชม อ่าทีโทมาอีกลูกโอ้มาเข้าลากกิเลนมาแต่ไม่เข้าท่านผู้ชม เออร้อยหกสิบเออสองพันครับผมเอ้ยมาลูกมาอีกมา อีกครั้งเดียวท่านผู้ชม อีกครั้งเดียวครับผมคูณสิบหกครับผมอีกครั้งเดียวครับผม ไม่เข้า <laughs> มโหรีทำการมโหรี นะ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้สองพัน โอ้โหดอกนี้สองพันนะผม โอ้โหโอ้โหเกินไปนะผู้ชมโอ้โหไหลอีกไหลเฉยไหลเฉยพันสี่ไหลเฉย ไหลเฉย ท่านผู้ชมไหลเฉยเลยโอ้โหอีกสี่พันโอ้ยเก้าพันแล้ว โอ้ไหลเฉยไหลเฉยเลยท่านผู้ชม อาร์ตอีกหมื่นหนึ่งมาโหรีมาโหรี โอ้โหไหลเฉยอ่ะท่านผู้ชมมาไหลตรงนี้อีกหมื่นหนึ่งครับผม โอ้โหไหลอีกลูกไปลูกไป เฮ้ยท่านผู้ชมเอ๋ยสองพัน
ไอ้สัส
ปาดอีกสองพันสี่ ปาดท่านผู้ชมตอนนี้กำไรอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันนะครับ ปาดสองหมื่นหนึ่งพันท่านผู้ชมตอนนี้นะกดเองด้วยว่ะดูเชิงด้วยว่ะ เอาเป็นตัวเลขสองหมื่นก็พอเอาเอาไอ้สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพันก็พอโอ้โหเต็มตีนท่านผู้ชมนะ ปาดปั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 ดบวกอีกสองหมื่นนะผมนะวันนี้อิ่ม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  <laughs> นะครับนะเออตั้งเป้าไว้แค่หมื่นเดียวหรือไม่ก็ห้าพันนะเออมาอีกสองหมื่นในวันนี้นะเงินทุนที่สองหมื่นนะครับนะเออยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับขอบคุณนะครับวันนี้ยังไงเฮียโชคก็บวกแล้วล่ะไปถอนแล้วล่ะนะครับนะบวกอีกสองหมื่นนะครับไปถอนแล้วล่ะวันนี้ก็สวัสดีครับ